วันนี้เราอาจารย์แขกมาจากสยามจะมาอธิบายถึงวิธีกรรม ของวิชาปัญจะโองการ 29 บท คาถาโองการ 29 บทเนี่ยเป็นคาถาโองการที่สืบทอด ในคัมภีร์ปัทมังของนิกายธรรมเจติยะมาอย่างยาวนาน มีระยะเวลามาเป็นพันปีแล้ว ไม่ใช่เพิ่งมีนะเป็นพันปีแล้วตามที่ครูบาอาจารย์ได้บอกกล่าวเล่าสืบกันมาเรื่อยๆวิชาแห่ง ปัญจะโองการเนี่ยสามารถ ทำให้ทุกสรรพสิ่งในรอบรายล้อมตัวเราเนี่ย ได้ในสิ่งที่เราอยากได้ แต่ทั้งที่ผ่านมาทั้งหมดเราก็แค่ทำพิธีจุดอาง
อืม
ก็คือจุดตะเกียงให้คุณเท่านั้น
อืม
ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของวิชาปัญจะโองการ 29 บท แต่หากคุณ จะใช้วิชาปัญจะโองการ 29 บทอันสูงสุดเนี่ย มันจะต้องทำพิธียกดวง ต้องมีการว่าโองการทั้งหมด 29 ครั้งก็คือ 29 จบ 29 เรื่องเนี่ย ในแต่ละเรื่องแต่ละจบเนี่ยก็จะมีการยกระดับดวงขึ้นไปในแต่ละชั้น คราวนี้ในสมัยอดีตเนี่ย ตามที่ครูบาอาจารย์เขาได้ทำสืบต่อกันมาเขาจะมีตะเกียงหนึ่งตะเกียง ที่ใส่ดวงคุณลงไปพร้อมกับมีธงหนึ่งธงที่ใส่ดวงคุณลงไป แล้วก็ครูบาอาจารย์เนี่ยเขาจะนั่งสวดปัญจะโองการ ครบหนึ่งจบยกระดับขึ้นไปหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นจนครบ29จบสูงสุดแล้วเขาก็จะชักคาไว้3วัน แต่ในระหว่างที่ชักคาไว้3วันก็จะต้องมีพิธีกรรมในการสวดหนุนดวงไม่ให้ตกลงมา มันเป็นการทำพิธีหนุนดวงอันสูงสุด ในวิชาปัทมังสิทธิ108ประการของธรรมเจติยะ ว่าด้วยเรื่องพิธีกรรมยกดวง ซึ่ง ยากมากนะที่สำคัญนะ เราอ่ะเคยทำให้ตัวเราเองคนเดียวเราไม่เคยทำให้คนนอกเลย แต่ในปีนี้ในวันที่ 12 เมษายน 2568 เนี่ย เราได้มีพิธีกรรมเทพ พรหมธงชัย พร้อมกับมีพิธีกรรมสำคัญสำคัญอีกหลายพิธี เราเลยเห็นเป็นนิมิตหมายดี เราเลยจะมีพิธีกรรมยกดวง ส่วนรายละเอียดพิธีกรรมยกดวงเนี่ยให้คุณ ดูจนจบของทุกคลิป ในเซตของวันที่ 12 เมษายน 2518 เราจะทำออกมาเป็น EP แล้วคุณไปตามชมให้ทุก EP คุณทำความเข้าใจในเบื้องต้นอย่างคร่าวๆก่อน แล้วคุณค่อยติดต่อเพจทุกเพจหากคุณสนใจ แต่เราอยากจะบอกเลยว่าหากคุณพลาดโอกาสนี้ไป คุณอาจจะต้องรออีกยาวนานจนกว่าเราจะกลับมาทำพิธีแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ถือเป็นโอกาสดี ที่คุณจะได้ทำพิธียกดวง อันสูงสุดของวิชาปัญจะโองการ 29 บท เพราะฉะนั้นหากคุณสนใจนะ ไปดูในทุกๆคลิป EP ที่เกี่ยวกับงาน วันที่ 12 เมษายน 2518 ว่ามีงานอะไรมั่งแล้วคุณสนใจในพิธีกรรมนี้ให้คุณรีบติดต่อเพจทุกเพจอย่างโดยด่วน แล้วคุณจะไม่พลาดโอกาสดี สวัสดี